มาตามกันต่อนะคะในจักรวาล Attraction สุดเดือดค่ะ ของภาพยนตร์ในเรื่อง Tygo ทาง Netflix นะคะ ก็ยิ่งปล่อยข้อมูลออกมาค่ะ ก็ยิ่งเรียกกระแสความฮือฮาไม่หยุดนะคะ ล่าสุดเลยตามรายงานของ MBC News นะคะ ได้มีการเปิดเผยว่าฮอมยองนะคะกับผู้กำกับหนังแอคชั่นระดับตำนานค่ะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการออกแบบฉากต่อสู้ที่โด่งดังมากมายนะคะ ในวงการภาพยนตร์เกาหลีใต้ค่ะ ก็เตรียมที่จะปรากฏตัวในภาพยนตร์ในเรื่อง Tygo อีกด้วยละค่ะ ตามภาพก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ พร้อมกับที่จะแชร์ประสบการณ์แล้วก็ผลงานระดับ master ค่ะ มาถ่ายทอดความสุดจะมันแบบจัดเต็มนะคะ โดยผลงานในอดีตของเขานั้นก็คือล้วนแต่เป็นที่ยอมรับดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ ระดับอุตสาหกรรม ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวหนังก็ได้มีการออกมาทยอยเปิดรายชื่อนักแสดงที่จะมาร่วมเสริมกองทัพแบบคลับคลั่งนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมานะคะ ก็คือหนุ่มรยอนค่ะ หนุ่มที่ได้คัดเลือกให้เป็นร่วมแสดงใน Attraction ฟอร์มยักษ์เรื่องนี้นะคะ ก็มาร่วมประชันบทบาทในฐานะนักแสดงแถวหน้าของเกาหลีใต้แล้วก็ระดับโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งมาดงซอกอีจินอุกแล้วก็ลิซ่า blackpink นะคะล่าสุดก็มีผู้กำกับชื่อดังนั่นเองละค่ะหนุ่มรยอนนี้นะคะก็ฝากผลงานไว้มากมายนะคะในบทบาทในซีรีส์เรื่อง Weak Hero Class 2 นะคะก็เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยละค่ะก็ก้าวสู่โลก Attraction นะคะหนังบู๊แอคชั่นในรูปแบบ Tygo ค่ะ ก็มารอดูนะคะว่าจะรับบทบาทไหนนะคะ จะมีโอกาสได้ประกบคู่ร่วมเฟรมกับลีอาหรือลิซ่า blackpink ของเราหรือไม่ค่ะ บอกได้เลยว่าโปรเจกต์นี้นะคะ มีแต่ตัวพ่อระดับตัวท็อปของวงการเกาหลีใต้ไว้ครบหมดเลยนะคะทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่า Tygo นี้ค่ะ จะเป็นหนึ่งในภาพยนตร์แอคชั่นที่ฟอร์มยักษ์ที่ไม่ควรพลาดนะคะ แล้วก็น้องลิซ่าของเราเป็นศิลปินดังระดับโลกนะคะ ก็มาวัดผลงานในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังถ่ายทำอย่างดุเดือดอย่างเข้มข้นค่ะ และน้องลิซ่าเองได้ตกคนดังอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดเลยก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของหลุยส์วิกตองนะคะบวกกับทายาทของ LVMH นะคะนิโคลัสเกสกีแยนะคะก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ของคอลเลกชันเสื้อผ้าสตรีของแบรนด์หลุยส์วิกตองนะคะแบรนด์เครื่องหนังระดับโลกค่ะ ซึ่งเขานั้นก็รู้จักกันกับลิซ่าดีอยู่แล้วนะคะก็ขยันมากกดไลค์ให้กับน้องลิซ่าตลอด แล้วก็โพสต์ล่าสุดนะคะที่น้องได้เป็นแซนตี้ลลิสาได้มาแบบอวยพรคริสต์มาสของแฟนๆนะคะก็ได้มากดไลค์ด้วยเช่นเดียวกันรวมไปถึงโพสต์ล่าสุดที่ได้รูปออกงานกับแบรนด์หลุยส์วิกตองนะคะกับงานอีเวนท์ที่ผ่านมาที่เกาหลีใต้ก็มากดไลค์ให้กับน้องลิซ่ารวมไปถึง CEO เฟเดริกอาโนนะคะก็เป็นลูกชายคนกลางของเบอร์นาร์ดอาโนนะคะมากดไลค์ให้กับน้องลิซ่าด้วยเช่นเดียวกันค่ะหนุ่มคนนี้เป็นแฟนคลับตัวยงของน้องลิซ่ามากเวอร์ค่ะคราวๆก็จะเป็นประมาณนี้เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ